คุณรู้จักเนิน 1428 ไหม นี่คือหลุมฝังศพของทหารกล้าในสงครามบ้านร่มเกล้า ศึกสายเลือดไทยลาวที่ดุเดือดที่สุดในประวัติศาสตร์ ยิงกระสุนปืนใหญ่ใส่กันเป็นแสนนัด จนภูเขาแทบราบเป็นหน้ากลอง เกิดจากความเข้าใจผิดเรื่องแผนที่เพียงนิดเดียว ลุกลามเป็นสงครามเต็มรูปแบบ ข้าศึกยึดชัยภูมิสูงคม เนิน 1428 สร้างบังเกอร์แข็งแกร่ง ทหารไทยต้องบุกจากที่ต่ำ ฝ่าดงกระสุนขึ้นไป แทบจะเป็นภารกิจพลีชีพ ความสูญเสียประเมินค่าไม่ได้ เครื่องบินรบถูกสอยร่วง ทหารเสียชีวิตและบาดเจ็บนับพันนาย จนที่นี่ถูกขนานนามว่าเนินแห่งความตาย เป็นบทเรียนราคาแพงที่สอนให้รู้ว่า ในสงครามไม่มีใครเป็นผู้ชนะที่แท้จริง แต่สุดท้ายเสียงปืนก็ดับลงด้วยการเจรจา ผู้นำทหารทั้งสองฝ่ายหันหน้าคุยกัน เปลี่ยนสนามรบให้เป็นความเข้าใจ ยุติศึกพี่น้องที่กินเวลายาวนาน และกลับมาเป็นมิตรที่ดีต่อกันจนถึงวันนี้ วันนี้บ้านร่มเกล้าสงบสุข เหลือเพียงอนุสรณ์สถานเตือนใจ ใครไม่อยากเห็นสงครามระหว่างพี่น้องอีก พิมพ์รักสันติ และกดติดตามเผือกรู้ เพื่อเรียนรู้ประวัติศาสตร์ที่ไม่ควรซ้ำรอย แล้วเจอกันครับ